ประสบการณ์หนูไม่ได้ตกในโถส้วม ตกกลางถนนจังหวะหนูก้าวขึ้นรถอ่ะ มันหล่น มันมีรถเก๋งตามมาข้างหลังเครื่องนี้เลย
อ่ะ
เนี่ย
อุ้ยหวาดเสียว
หนูก้าวขึ้นรถปุ๊บแล้วมันก็ตกไปกลางถนนเลยนะ ตรงกลางเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนพี่อีฟนะคะ
นะคะค่ะ
น้องกีตาร์ค่ะ
วันนี้นะคะพี่อีฟจะมาเปิดมือถือว่ามันมีอะไรอยู่ในมือถือของพวกเราบ้าง
มือถือของเราค่ะ
ใช่
ใช่ ก่อนที่จะเปิดเนี่ยเราจะมีคำถามเป็นข้อๆไปนะ น้องๆที่มีโทรศัพท์ สมัยนี้คือโทรศัพท์มันก็จำเป็นเพราะว่าเราเรียนออนไลน์
เป็นปัจจัยที่ห้า
แต่บางคนอาจจะเอาของคุณพ่อคุณแม่มาใช้ก็ไม่เป็นไร แต่บางคนที่โตแล้วแล้วมีโทรศัพท์ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องมันก็ไม่ได้แพงมากเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
บางยี่ห้อ
บางรุ่นนะ บางรุ่นหรือบางคนก็ใช้มือสอง มือสองก็มีนะ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยดีมันจะหน่วงๆหน่อย ก็ยังดีกว่าไม่มีเนาะ ตอนนี้ถ้าสำหรับใครเรียนออนไลน์อ่ะมีไว้ก็โอเคเนาะ
ไม่เสียหาย
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ของคุณพ่อคุณแม่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำถามว่าเรามีอะไรซ่อนอยู่ในโทรศัพท์ เพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะคะ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร นี่ค่ะ ของพี่เป็น iPhone 10 นะคะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ
หนูใช้เป็น iPhone 7 Plus ค่ะ
กีตาร์ใช้เป็น iPhone 7 Plus นะคะ เป็นเครื่องมือสองปะ
หนูไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
เหมือนจะเป็นเครื่องมือสองประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าราคาก็ไม่ได้แรงค่ะ อันนี้ซื้อให้เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่เขาใช้
เรียน
เรียนออนไลน์
เรียน
ออนไลน์
ค่ะ
ออนไลน์ แล้วก็ด้านหลังมันเป็นอะไรอะตรงกระจกมันแตกๆหรอ
มีครั้งหนึ่งตอนไปวัดหนูอ่ะ
อันนี้มันแตกหรอกระจกมันแตกหรอ
ใช่ค่ะมีไปวัดแล้วหนูก็เอาเคสออกแล้วทีนี้หนูลืมตัวหนูเอาโทรศัพท์ไว้บนตักแล้วหนูก็ลุกขึ้นมันก็เลยตกลงไปกับพื้นแล้วก็กระแทกกับก้อนหิน
เอาแล้วอันนี้แบบถ่ายภาพได้เหมือนเดิมไหมอะ
เหมือนเดิมชัดแจ๋วเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ตกใจไหม
ตกใจค่ะ
ต่อไปของน้องเค้ก
เป็น A50s ค่ะ
พี่ซื้อให้ปีครึ่งแล้วเนาะ
ใช่
เร็วมากเลยอะน้องเค้กทำไมมันเหมือนกับมีรอยอะมีรอยด้านหลัง
มีช่วงนึงที่หนูไม่ใส่เคส เพราะตอนนั้นไม่รู้ไม่มีเคสใส่ มันก็เลยแบบไปขูดแบบในกระเป๋ากับขูดกับเหรียญบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ภาพหน้าจอล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างมา อันนี้หน้าจอเข้าไปนะคะ หน้าจออันแรกอะพักหน้าจอ แล้วก็ข้างในก็เป็นรูปพี่นั่นแหละกับพี่ทิม ไม่มีอะไร <laughs> มองไม่ค่อยเห็นด้วย ต่อไปของน้องกีตาร์ทีละคนเลย
อันนี้เป็นภาพหน้าจอล็อกแล้วก็ยายแล้วก็พี่ชายค่ะ เปิดไปก็เป็นภาพเดิมค่ะ
ภาพเดิมก็โอเคเลยทั้งนั้น อ่ะต่อไปน้องเค้ก
ของหนูเป็นภาพนี้
ภาพไหนอ่ะ
มัน <laughs> คือภาพแบบหนูไปเอามาจากอินเทอร์เน็ต พอเปิดเข้าไปข้างในปุ๊บ นี่ เทพบุตรสุดหล่อหนูเอง <laughs>
ใครอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ
หนูจำชื่อเขาไม่ได้ คือที่จริงอ่ะอันเนี้ยมันเป็นวงมีอยู่ประมาณ11 คน หนูก็เลยเลือกแบบเอาใครคนใดคนหนึงมาตั้งถ้าแบบให้หนูจำหมดเลยหนูก็น่าจะจำไม่ได้หรอก
เรามาดูรูปโปรไฟล์ล่าสุดในเฟซกัน โปรไฟล์ของพี่ทิมละกัน เพราะว่าตอนนี้พี่ใช้ เฟซบุ๊ก พี่ทิมอยู่ พี่เป็นคนชอบต้นไม้นะคะ แล้วก็พี่ก็เป็นงานที่ซีคอนค่ะ ซีคอนบางแค แล้วก็ให้น้องเค้กเนี่ยเป็นคนถ่าย น้องเค้กเป็นคนถ่ายภาพนี้ให้
ใช่
แล้วมีแค่3คนเป๊ะๆ เราอยู่แถวนี้เราก็ไปแบบไปหาอะไรทานเนาะ น้องเค้กเนาะ พี่ชอบมากเลยแบบ พี่หวานๆสวยๆแบบหน้าไทยๆอ่ะ
เก๋ๆของหนูเป็นรูปนี้ค่ะ
เก๋ๆอ่ะ โอ๊ยมันเซ็กซี่จัง เป็นนางเสือป่าเหรอ นางแมวเหรอ
นางเขาเรียกอะไรกระต่ายค่ะ
คือเข้าไปในแอปของ IG อ่ะ แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็ทำเป็นภาพนี้มา
หนูไม่อยากจะเปิดให้
หนู
อ่ะต่อ
ใครดูนะ
แบบชอบฟิลเตอร์ของคน
ไป
นี่ <laughs> หนูไม่อยากจะเปิดให้ใครดูเลย
คนนี้มาก
ก็เป็นภาพที่ว่าไม่สามารถรู้ได้ว่าเป็นอะไรกันแน่เพลงล่าสุดที่เราฟังใน
เป็นใคร
YouTube หรือว่าในแอปอื่นๆก็ได้
เดี๋ยวได้ยิน
อุ๊ยพี่ฟังเพลงนี้เป็นเพลงฝรั่ง คือพี่นั่งรถอยู่ค่ะ แล้วมันได้ยินเสียงเพลงนี้พี่ก็เลยเปิดฟัง
อ๋อ
เพราะนะ เพราะนะ เดี๋ยวเอาให้ดูแบบท่อนถูกเนาะ เนี่ย หลายคนคงได้ยินอ่ะ เอาพอก่อน เดี๋ยวลิขสิทธิ์จับ <laughs> เออ นั่นแหละ เพลงชื่อเพลงอะไรเอ่ย
ทุกความทรงจำที่สำคัญฉันยังคงเก็บมันเอาไว้
รู้สึกแบบเป็นชื่อที่สั้นมากๆ จำง่ายมากๆ
ใช่ หนูชอบวงนี้มาก
น้องจงเค้ก
ส่วนหนู ฟังเพลงนี้มันเป็นเพลงที่หนูเจอมาจากใน TikTok อีกทีหนึ่งที่หนูเคยฟังแหละแต่เพิ่งรู้ว่าคือเพลงนี้
เพลงภาษาอังกฤษเหรอ บรูโนมาร์สนี่
Leave the door open มั้งน่าจะใช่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 
Leave the door open โอเค
หนูชอบมาก
TikTok ที่เราลงล่าสุด
โอ้โห หนูแบบ
พี่ลงด้วยนะล่าสุดพี่นั่งกับพี่ทิมมี่
ไม่ได้เข้า TikTok เลยอะ
เดี๋ยวพี่จะให้ดู <laughs> นั่งถ่ายเล่นๆกับพี่ทิมมี่นะคะ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะ อันนี้ เดี๋ยวลงให้ดูปึ้ง นี่ ตลกอ่ะ
หันไปเห็นหน้าแบบทำอะไร
<laughs> เฮ้ยถ่ายที่บ้านพี่นี่น่ะ
ๆใช่ค่ะ
พี่จำต้นไม้พี่ได้
เพิ่งถ่ายเมื่อ2 วันที่แล้วค่ะ
หรอ ทำไมมันดูสวยจัง
หนูถ่ายตรงเนี้ยแหละนั่งตรงนี้เลย
ใส่แอปด้วยวะ
ใช้แอปของ TikTok
อ๋อ ใส่แอป TikTok
คลิปของหนูเป็นคลิปแต่ 2020 เดือน 11 วันที่ 26 คลิปนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาก่อนแบบน่าจะ
เด็กมหาลัย
ใช่แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้ลงอีกเลย
แล้วทำไมเค้กไม่ลงอ่ะ
หนูไม่รู้จะลงเพลงอะไรอ่ะ
คำถามที่แบบแหวกแนวแล้วน้องพี่อีฟถามแล้วน้องก็ตอบไปพร้อมกันเลยเนาะ เคยทำโทรศัพท์ตกไหม
เคย
เคยค่ะ
เคยบ่อยมาก แต่ที่น่ากลัวที่สุดอะเหมือนจะไปอยู่ในห้องน้ำห้าง แล้วมันเหมือนกับผ้าชักโครกไปนิดนึง เข้าใจอารมณ์ป่ะ
แล้วก็ตกไว้โคกเหรอ
แบบกระโปรงกางเกงเวลาแบบทำธุระอะนะ
แล้วมันอะชอบอย่างเงี้ย
แล้วมันก็แบบกระย่อนออกมาแล้วมันก็ตกอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันพลาดตรงชักโครกไปนิดนึงเหมือนจะเป็นโลตัสอะคือใจว่ามากเลย คือถ้าตกก็ต้องล้วงถูกไหม
อืม
ไอ้ล้วงไม่เป็นไรถ้าพังอะเพราะตกไปในน้ำมันจะพังส่วนใหญ่อะ
ใช่
ใช่ อันนี้คือแบบน่ากลัวมาก คือระวังด้วยนะทุกคน ระวังมากๆเลยนะ เวลาแบบไปห้างอะไรแบบนี้นะ ของน้องกีตาร์
ของหนูก็คือในห้องน้ำเหมือนกันค่ะแต่ว่านานมากๆแล้วหนูเอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋ากระโปรงแล้วทีนี้ก็คือหนูจะเลิกกระโปรงขึ้นนี่แหละยังไม่ทันได้เข้าห้องน้ำเลยโทรศัพท์ก็ไหลหล่นลงไปกับในโถส้วมหนูก็แบบต้องล้วงมือหยิบมาแต่ดีไม่มีอะไรเพราะว่าหนูยังไม่ได้เข้าน้ำไม่ใช่เครื่องนี้ค่ะอีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่อง
โทรศัพท์ไหนโทรศัพท์ไหน มันตกลงไปในน้ำไหมอะ
ตกลงไปในน้ำเลยค่ะแต่ว่าดีไม่พัง
น้องเค้กอะ
ประสบการณ์หนูไม่ได้ตกในโถส้วมตกกลางถนนเพราะว่าหนูอ่ะใส่ชุดนักเรียนอ่ะกระเป๋ามันอย่างนี้แล้วกระเป๋ามันตื้นอ่ะจังหวะนั่งมันจะดันอย่างนี้ใช่ไหมจังหวะหนูก้าวขึ้นรถอ่ะมันหล่น
อือหือ
แต่ว่ามันมีรถเก๋งตามมาข้างหลังนะแต่ว่าไม่ได้เหยียบเพราะว่ารถคันนั้นนะคือรถครูที่หนูจับก็คือเครื่องนี้เลยเนี่ย
โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว เครื่องนี้ไหมอ่ะ อุ้ยหวาดเสียว
หนูก้าวขึ้นรถปุ๊บแล้วมันก็ตกไปกลางถนนเลยนะตรงกลางเลยอะรถเบรกทันถ้าไม่ทันก็เหยียบไปละ
อุ้ยหวาดเสียวอ่ะต่อไปเรามาดูว่าเราใช้เคสมือถืออะไรกันบ้างนะของพี่อีฟจะเป็นเคสแบบเนี้ยมันเป็นเคสแบบอันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทแต่ว่ามันดีมากเลยอ่ะ
มันมีเลนส์ มันมีเลนส์ข้างหลัง
อ๋อมันมีเลนส์แถมมาด้วยแต่พี่รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนตัวสองตัวอย่างเงี้ย double นะแล้วก็มันก็ซ้อนกันอยู่
ไม่ใช่ อันนั้นมันหลุด
แบบแม่
อ๋อเหรอ
Double double
ไม่แต่ว่ามันรู้สึกมันดีไงมันก็ซ้อนกันอยู่ถึงมันจะหลุดแต่มันก็ดีอะ
เออ
รู้สึกว่ามันแบบนั่นแหละก็มันซ้อนกันอยู่อะ
ทน
ตกไปเกิน10 รอบแล้วเครื่องเนี้ย
เกิน 10 รอบแล้วมันก็ save เครื่องมากๆเลยหนามากดีมากอันเนี้ยชอบมากคุ้มกับราคาเลย
ก็คือเป็นสีน้ำเงินเข้มเรียบๆเลยค่ะตอนแรกหนูใช้เคสใสแล้วทีนี้หนูก็เดินห้างแล้วหนูก็เห็นตัวนี้มันมีสีชมพูซึ่งแม่บอกว่าให้หนูซื้อสีชมพูแต่หนูไม่ชอบสีชมพูเขาก็เลยหยิบสีนี้มาให้หนูแล้วก็เอาสีนี้ค่ะ
ทำไมไม่ชอบสีชมพูอ่ะพี่ชอบเนี่ย
หนูว่ามันหวานไป
หรอมันหวานไปหรอ
ใช่
พี่อีฟชอบจัง
มันแบบชมพูพาสเทลไปเลยอะพี่
นี่ เล็บพี่นี่ไงอ่ะต่อไป
นี่ น่ารักไหมมันคือเจ้าหญิง
ไหน เค้กอะเป็นคนที่
อาเรียล
เปลี่ยนเคสมือถือจนพี่จำไม่ได้จริงๆเปลี่ยนบ่อยมาก
ที่จริงมันมีนี่นะจัสมินแต่หนูไม่ได้เอามา
ชอบเหรอ
ใช่หนูชอบมากเลยอ่ะมันแบบมันน่ารักอ่ะมันเป็นเจ้าหญิงดีอ่ะ
เหตุผลที่เราสมควรจะมีโทรศัพท์แล้วก็เอาความคิดของน้องๆว่าสมมติเราเป็นผู้ปกครองอะเราจะให้เพื่อนหรือว่าให้เด็กๆอะใช้โทรศัพท์ตอนอายุเท่าไหร่หรือปอะไรเอากีตาร์ก่อนเลย กีตาร์ตอบ
หนูเหตุผลที่ดีๆของหนูคือน่าจะไม่มีแต่ว่าตอนนี้มีนะ
<laughs>
ก็คือเรียนออนไลน์
อ่ะ
<laughs> ก็คือเรียนออนไลน์ค่ะ
ถือว่าตอบโจทย์ใช่ไหม
ใช่ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ
ใช่ อ่ะคือต่อไปเนี่ยหนูสำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่ามันใช้เรียนออนไลน์เพราะว่ายุคนี้คือมันเป็นยุคโควิดแล้วแบบมันมีการเรียนออนไลน์มากกว่าไปเรียนที่โรงเรียนอะ
อือหือ
ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์ดีง่ายแบบพกพาไปไหนสะดวก
ถ้าเราเป็นผู้ปกครองอะเราจะให้เด็กๆหรือนักเรียนอะมีโทรศัพท์ตอนปอะไร
อือฮึ อ่า
โอ้นานจัง
ตอบเลยเร็ว
ประมาณจะขึ้นมหนึ่งอะ
ๆอ๋อโอเคได้ได้น้องกีตาร์ล่ะ
หนูเหรอประมาณถ้าแบบโทรศัพท์ส่วนตัวเลยนะพี่ประมาณป.6เพราะหนูว่าแบบ
อ่าอ่า แต่ตัวเองอะมีตั้งแต่ป .4 อะ
ผู้ปกครองโทรไง <laughs> ผู้ปกครองโทรไง
ตัวเองเล้าหรือตั้งแต่ป .4 แล้วอะ ส่วนพี่อีฟเหรอม.1 ป.6 ก็มีได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มันโทรศัพท์มันจำเป็นจริงๆ
มันจำเป็นแล้ว
จำเป็นมาก
แต่ว่าถ้าเป็นพี่เป็นผู้ปกครองนะพี่ก็จะ fix มากมากมากกว่าพวกนี้เยอะตอนนี้คือสองคนนี้เป็นหลานไงก็จะบอกว่าเล่นได้เยอะเกินไปคือปกติชั่วโมงเดียวก็พอละต่อวันหรือแค่ครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วถ้าม.1 ขึ้นมานะแต่ว่าคือเล่นแบบจำกัดเวลานิดนึงอ่ะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเยอะไปนิดนึงทั้งวันทั้งคืนตอนนี้คิดว่าโทรศัพท์จำเป็นมากไหม
มากแบบมากมาก
มาก
เพราะใน TikTok
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเรียนออนไลน์ไงเมื่อก่อนเราจะแบบใช้
อ๋อเรียนออนไลน์
เมื่อก่อนเราจะใช้แบบดู Facebook ดู Instagram อะไรเงี้ย
เรียนทั้งวันเลยนะน้องเค้กอะ
ใช่หนูตื่นมาตั้งแต่7 โมงตั้งแต่ที่ก็มัน
เราต้องมีเน็ตด้วยนะประเด็นอะ
ใช่
แล้วกีตาร์
ช่วงนี้หนูไม่ได้เรียนออนไลน์ค่ะหนูเรียนที่โรงเรียนแต่ว่าก็ยังจำเป็นอยู่เพราะว่าต้องโทรคุยกับผู้ปกครองตอนเย็นว่าให้มารับตรงไหนค่ะ
อือหือ แต่ว่ามันก็จำเป็น
ใช่ค่ะจำเป็น
ใช่
เพราะว่าบางทีอะอย่างกีตาร์เนี่ยก็เรียนออนไลน์บ้างแต่ว่าเหมือนกับไม่ได้ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
เหมือนแล้วแต่เขาให้เลือกใช่ไหมแล้วแบบนักเรียนในห้องมีใครที่เรียนออนไลน์ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะเพราะทุกคนคิดว่ามาโรงเรียนมันเรียนเข้าใจง่ายกว่า
มันดีกว่า มันดีกว่าข้อสุดท้ายนะคะให้น้องๆเนี่ยตอบคอมเมนต์มาด้วยนะว่าถ้าเลือกได้หนึ่งอย่างคุณแม่คุณพ่อใจดีแบบซื้อให้วันนั้นเลยแล้วว่าน้องแบบเป็นเด็กดีแล้วเขาตามใจซื้อให้อ่ะอยากได้โทรศัพท์รุ่นอะไร
iPhone 12อะ ไม่ใช่
iPhone 12หรอ
iPhone 12สิคะรออะไร
เอาตัวใหญ่เลยเหรอ เอาแบบ
ก็ถ้าเขาใจดีก็เอาให้คุ้ม
อ๋อเอาให้คุ้ม
ถ้าเขาใจดีเขาให้เราทุกอย่างเราก็เอาให้คุ้มเลยไงแบบ
โอ้โหนี่ไม่ต้องห่วงนะพี่อีจะต้องส่งกับดักน้องเคเขาแหละเร็วๆนี้ต้องให้ iPhone 12 แล้วล่ะอ่ะน้องกีตาร์คะ
ซัมซุงค่ะ
ซัมซุงอะไรคะตัวท็อปล่าสุด
โน้ต 20ค่ะนี่หนูไป search รูปภาพมา
เหรอ
หนูชอบตัวนี้มากตอนนั้นหนูขึ้นสองแถว
อันนี้คือตัวล่าสุดหรือเปล่า
คือสองแถว แล้วหนูก็ส่อง
ขึ้นสถานหนูก็เจอพี่เขาใส่
ตัวล่าสุดหรือเปล่า
หนูไม่มั่นใจว่าตัวล่าสุดหรือเปล่าแต่ว่าหนูว่ามันสวยมากของจริงอ่ะ
ซัมซุง20เดี๋ยวนี้20แล้วเหรอโอ้ my god
ซูมไปทีถึงพระจันทร์อ่ะ
อืม
จริงเหรอ
ใช่หนูเคยเห็นเขาเปรียบเทียบอยู่
อยากให้น้องๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันว่าตอนนี้ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรและถ้าเลือกได้เนี่ยอยาก
อยากได้รุ่นอะไร
ได้รุ่นอะไรอ่ะใครคอมเมนต์เนี่ยขอให้สมหวังในเร็ววันนะคะ
ว้าใช่
แต่ว่าถ้าได้ไปก็ต้องใช้ให้คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้มาด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้วิดีโอสามารถสร้างรายได้ได้แล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
อาจจากโทรศัพท์พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย love ๆจ้า